ยาก
Merry Christmas นะเด็กๆทั้งหลาย
ไม่นะ
Please head toward Rainbow Temple.
ตอนนี้จะไม่โยนนะ โดนเลย ตอนนี้จะไม่โยน ตัดลงนะ ตัดลงนะ เสียงเยอะ ตัวเดียวนั้น ตัวเดียวนะ น็อก
Is down.
อุ้ยไอ้สัตว์ เพื่อนมันน็อกนะเดี๋ยววะ
Is eliminated. My recon. Thanks.
ไม่ได้คลิปอีกแล้วเหี้ย เพื่อน จุบเพื่อน เฮ้ยมันโอ้อ๋อคนละตี้กันเหรอนี่ซ้ำ ศพกู จุบเพื่อนเหรอ
Spot an enemy.
น็อกน็อกน็อก มีโขปะ โดนหัวโดนหัว หลังต้นไม้
Spot an enemy.
ด้านหน้าเลยปืนใหญ่มาแล้ว อ่า ไม่มีภาพกระตุกอ่ะ อยู่บนหัว น็อกหนึ่ง
Spot an enemy.
ไม่มีเช็คอ่ะ มันอยู่บนหัว โดน โอ้โหเต็มเลย ไม่ยิงวะ เต็มเลย มาเล่นตัวนี้อยู่นะ ไม่มีเช็คนะ เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย ด้านบน โดนหัวโดนหัว โดนหัว กูไม่ซูมด้วยอะสโคป หัวยัง ไม่ที่ไม่ได้มาก่อนจริงมังกร <laughs> คน ยิง มังกรจะแตก ไม่เห็นอะไม่เห็นมันเห็นมันฮาเดสไป นี่มีเสียงบิน น็อก อะไรมา หาอยู่หาอยู่
Spot an enemy.
น็อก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 กูไปลากคิวกันเนี่ยน็อกน็อกน็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง เจ็บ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 ไอตัวเนี้ย
Spot an enemy. Marking target location. Spot an enemy.
เดี๋ยวเล่นขวาให้ ดูไว้ดูไว้ น็อกหนึ่ง ก็ตายเร็วอ๋อน็อกน็อกน็อก ระวังระวัง นี่เหลือกี่ตัวนี่ โอ้ในบ้านนี้ก็มี เฮ้ยมันบั๊กอะไรนี่ อยู่นี่ นี่อยู่ในบ้านนี้ก็มี โดลาคิว อ่า มันอยู่ในบ้านอ่ะ
Down. Spot an enemy.
เออ
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら。